สนามกีฬาแห่งชาติ
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้มาอยู่ที่สนามกีฬาแห่งชาตินะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูโตคิวนะครับโตคิวกำลังจะปิดให้บริการแล้วนะครับในวันที่ 31 มกราคมนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปเก็บบรรยากาศก่อนที่โตคิวจะปิดกิจการจากประเทศไทยนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับผม ขอโทษครับ รถเยอะอยู่นะครับประมาณถึง 80% นะครับชั้นนี้เป็นชั้นที่อยู่จากทางเชื่อมตรงสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ BTS นะครับ รองเท้าน้องหมี ฝั่งนี้เป็นเครื่องประดับนะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะครับชั้นนี้ชั้นแรกที่เดินเข้ามาดูนะครับโซนนี้เป็นของเด็กนะครับ โซนนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อ๋อโซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้านะครับ คนเยอะเลยตรงนี้ ของเล่นก็มีนะครับ อันนี้เป็นพวกโมเดล โซนนี้เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ อย่ามาดูฝั่งนี้แล้วกัน ตรงเชียวดาโน่คนเยอะเชียว ลดถึง 70% เลยนะครับของเจียวดาโน่ เดี๋ยวเราเดินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นนี้จะเป็นเสื้อผ้าเครื่องกีฬานะครับ อันนี้ของ GQ เป็นเสื้อเชิ้ต เสื้อน้องหมี ของโปโลนะครับอันนี้ อันนี้ของโปโลคลับนะครับ โซนนี้เป็นโซนกระเป๋า ตรงนี้ก็ลดอีกแล้ว เสื้อผ้า โซนนี้เป็นเครื่องเขียนนะครับ อันนี้ของ Pierre Cardin ลด 30% แต่มาเดินฝั่งนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้าผู้ชายนะครับฝั่งนี้
ขอเชิญคุณอินปัน กรุณาติดต่อ 202 ค่ะ ขอเชิญคุณอินปัน กรุณาติดต่อ 202 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปดูของ Lacoste ดีกว่า มี GQ 1 แถม 1 สูทเหลือ 3,990 ของ Lacoste ลด 50% นะครับ ไม่มีกระเป๋าด้วย มีเป้ด้วยกระเป๋า เป้ รองเท้าลด 40% ตรงนี้เป็นของ New Balance นะครับลด 50% สูงสุด โอ้โหของหมดเยอะแล้วเหมือนกันนะครับตรงนี้ ฝั่งนี้เป็น Adidas แล้วก็ Puma นะครับอันนี้เป็นของเครื่องแต่งกายพวกกีฬา ฝั่งนี้เป็นชุดพวก ยีนมี Levi's Wrangler ลด 70% อันนี้ฝั่งนี้เป็น Quiksilver ลด 50% นะครับ โอเค เราเดินฝั่งนี้หมดแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ โซนนี้เป็นโซนซุปเปอร์มาร์เก็ตเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้า และพวกของที่ระลึกนะครับ อ๋อแต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเก็บ ออกจาก shelf ค่อนข้างหมดแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าคือเขาเก็บหรือว่ามีคนซื้อหมดโห โล่งแล้วเหมือนกันนะครับตรงโซนซุปเปอร์มาร์เก็ต อ่า อ่า ใช่ โซนนี้เป็นของ gift shop นะครับ
เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอามาเข้าเองเลยมา
มันมีสองอันเด้
ส่วนนี้เหมือนของแต่งบ้านพวกเครื่องนอนก็มีนะครับฝั่งนี้ ลดถึง 80% เครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วนนี้เป็นเครื่องครัวนะครับ เดี๋ยวลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นชั้นล่างที่ต่อมาจากชั้นที่เป็นชั้นที่ทางเชื่อมของรถไฟฟ้านะครับ เราเดินวนทางนี้ก่อนละกัน ส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นพวกรองเท้าเครื่องหนังนะครับ ลดถึง 80% Hush Puppy ลด 70%
อยู่ห้องน้ำเนี่ยออกมาแล้วอยู่ไหน
ครับ Samsonite ลด 50% ฝั่งนี้ก็เป็นของคุณผู้หญิง เป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าเดินทางลด 40% นะครับของ American Tourister ส่วนนี้เป็นของเครื่องสำอาง cosmetic ครับ Body Shop ลด 50% นะครับ ฝั่งนี้เป็นของนารายานะครับ นารายา 80% เดี๋ยวแวะมาดูโซนฝั่งนี้ อ๋อฝั่งนี้เป็นนาฬิกานะครับโอ้ยหมดแล้วด้วย รองเท้า ของ Citizen Seiko ครับ โอ้โหหมดแล้วด้วย ตอนนี้ของ Anello นะครับลด 70% โหคนเยอะมากเลยต้องรอคิวนะครับของ Anello นะครับถึงจะเข้าไปซื้อได้เพราะคนเยอะจริงๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านในนะครับของ Anello เดี๋ยวภารกิจวันนี้จะต้องไปดูกระเป๋าสนุปปี้จะดูว่าได้หรือเปล่านะครับวันนี้ โอเคเข้ามาแล้วนะครับ มาตามหาน้องสนุปปี้กันเฮ้ย สนุปปี้ สีเหลือง สนุปปี้สีน้ำเงินยังมีอยู่ไหมครับแบบนี้ครับที่เป็นแบบสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
เดี๋ยวผมถือไว้ก่อนนะ <laughs> ขอบคุณนะครับ
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
สนุปปี้แบบใช่ครับ
มีเท่าที่โชว์เลยครับคุณลูกค้า
อ๋อเหรอ ตอนนี้มีสีเหลืองอันนี้เป็นสนุปปี้นะครับ โอ้ยขอบคุณครับ ได้แล้วสนุปปี้เดี๋ยวดูลายหน้ากระเป๋าก่อนนะครับ เป็นน้องอันนี้ ดูว่าลายเหมือนกันไหม เฮ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้น่ารักกว่า ไซส์เท่ากันไหมเนี่ย อันนี้ สีดำ นะครับ อันนี้สีแดง อันนี้น้องสนุปปี้สีแดง นะครับนะครับ อันนี้มันเช็คราคาได้ไหมครับว่าลดแล้วเหลือเท่าไหร่อะครับ
897ครับ
897ใช่ไหมครับ
ไม่สวยนะ
โอเค
แต่ราคาไม่เท่ากันนะครับสองเลย
อะไรนะครับ
ราคาไม่เท่ากันนะ
897 กับ 957 นะคะ
ครับผม957นี่คือใบสนุปปี้ป่ะครับ
ได้ฮะ
อ๋อโอเคครับ บ๊ายบายโตคิวนะขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนี้นะครับก็วันนี้ก็ภารกิจสำเร็จนะครับก็ตามล่ากระเป๋าน้องสนูปี้นะครับและถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับและเกิดครั้งหน้าจะพาไปเดินเล่นที่ไหนก็ฝากติดตามช่องได้แล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ